วิธีการรีดนมแพะ การรีดนมแพะที่นิยมมีสองวิธีคือ รีดด้วยเครื่องและรีดด้วยมือ ในตอนนี้เราจะนำเสนอการรีดนมแพะด้วยมือนะคะ เริ่มจากการเตรียมตัวก่อนรีดนม ก่อนที่จะรีดนมเราควรเตรียมตัวและอุปกรณ์ให้พร้อม ดังต่อไปนี้ แต่งกายให้มิดชิดเพื่อสุขอนามัยและความสะอาดระหว่างการรีดนม โดย สวมหมวก หน้ากากอนามัย ผ้ากันเปื้อน ถุงมือ และรองเท้าบูท ในส่วนของอุปกรณ์การรีดนมอื่นๆมีดังต่อไปนี้ ถังใส่น้ำสะอาดและน้ำคลอรีน ผ้าสำหรับเช็ดเต้านม โดยจะต้องเตรียมผ้าเปียกและผ้าแห้งอย่างน้อยตัวละหนึ่งผืน น้ำยา ซี เอ็ม ที และจานทดสอบ น้ำยาจุ่มเต้าหลังรีด ภาชนะรองน้ำนม โดยใช้ผ้าขาวบางกรองน้ำนมอย่างน้อยสองชั้น ต่อไปเรามาเข้าสู่ขั้นตอนการรีดนมแพะกันนะคะ หลังจากที่เรานำแพะเข้ามาที่ซองรีดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้เราใช้ผ้าชุบน้ำคลอรีนเช็ดเต้านมให้สะอาด จากนั้นใช้ผ้าแห้งเช็ดซ้ำอีกครั้งเพื่อให้มั่นใจว่าเต้านมแห้งและสะอาด ต่อไปทำการทดสอบภาวะเต้านมอักเสบด้วยน้ำยา ซี เอ็ม ที การทดสอบด้วยน้ำยา ซี เอ็ม ที การทดสอบด้วยน้ำยา ซี เอ็ม ที จะทำให้เรารู้ได้ว่าแพะของเรามีปัญหาเต้านมอักเสบหรือไม่ โดยมีวิธีการดังนี้ รีดนมใส่จานทดสอบ หยดน้ำยา ซี เอ็ม ที ให้เท่ากับปริมาณน้ำนมลงในจานทดสอบ แกว่งน้ำนมและอ่านผลภายใน ห้า วินาที การอ่านผลให้สังเกตลักษณะของน้ำนม หลังจากแกว่งน้ำนมแล้ว นมที่ปกติจะไม่มีความข้นหรือจับตัวกันเป็นเมือกแบบนี้ แต่ถ้าแกว่งและน้ำนมจับตัวกันเป็นก้อนหรือเป็นเมือกแบบนี้ แสดงว่าแพะตัวนี้มีอาการเต้านมอักเสบ น้ำนมที่ได้จากแพะที่เป็นเต้านมอักเสบไม่ควรนำไปรวมกับน้ำนมปกติ เพราะจะทำให้คุณภาพของน้ำนมแย่ลง หลังจากนั้นทำการรีดนมใส่ในภาชนะที่เตรียมไว้โดยใช้ผ้าขาวบางกรองอย่างน้อยสองชั้น เสร็จแล้วเทนมใส่ถังรวมนมที่มีผ้าขาวบางกรองอีกชั้นหนึ่ง และอย่าลืมใช้น้ำยาจุ่มเต้าเพื่อป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่เต้านมด้วยค่ะ